ถึงสิเกิดบ้านนอกคอกนาบ้านป่าขาดอน บ่ร่ำรวยเป็นแสนเป็นล้านคือเพิ่น แต่ว่าเฮามีวัด มีว่ามีครูบาอาจารย์ มีพี่มีน้องที่ฮักศีลฮักธรรม เฮามีสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกเห็นตรงตามคำสอนพระพุทธเจ้า อย่างน้อยๆนี่เชื่อว่าบาปมีบุญมี ชาติหน้าชาติก่อนนรกสวรรค์มี เฮ็ดดีก็ย่อมได้รับผลดี เฮ็ดชั่วก็ย่อมได้รับผลชั่ว พระพุทธศาสนาสอนเรื่องเหตุเรื่องปัจจัย เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี หว่านพืชจั่งใดก็ได้ผลจั่งซั้น อ่อนซ่อนเจ้าของภูมิใจในเจ้าของ แม่นสิเกิดบ้านนอกคอกนาทุกข์ยากปากหมองบ่ร่ำบ่รวยบ่สวยบ่งาม แต่เฮามีโอกาสได้เข้าวัดได้มีโอกาสปฏิบัติธรรม เป็นผู้บ่ประมาทได้ยินเสียงปากเสียงเว้าของครูบาอาจารย์ น้อมนำลงสู่การประพฤติปฏิบัติ ซ้ำนี่เฮาก็พอแห้งอะเนี่ยโยม เป็นบุญล่ะเด้เนี่ย เกิดปีติเกิดความอิ่มใจแล้วก็ตั้งตนในความบ่ประมาทอีก อันนี้หมายถึงบุญ เฮ็ดปั๊บก็เกิดความสุขใจอิ่มใจปั๊บ คันเฮ็ดเรื่อยๆ เฮ็ดบ่อยๆ เฮ็ดดูๆ จิตนึกตั้งแต่ถึงคุณงามความดี บัดเจ็บบัดป่วยบัดไข้บัดหนาวบัดสิล้มสิตาย นิมิตที่มันดีมันงาม นำพาดวงจิตดับปุ๊บไปสู่สุคติ คันมันเฮ็ดดูๆ อันนี้หมายถึงดีเด้ ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เข้าวัดเข้าว่า สร้างน้ำทำบุญมีจิตเอื้อเฟื้อเกื้อกูลนะ คันมันเฮ็ดดูๆบ่อยๆ จิตมันเที่ยวทางนี้ดูหั่นดอก มันก็ง่ายต่อการสิเกิดสิ่งเหล่านี้ในการจูงจิตไปสู่สุคติ ดับปึ๊บก็ไปสู่สวรรค์